สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room สำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงแชมเปี้ยนตัวใหม่ล่าสุดกัน นั่นก็คือ YONE The Unforgotten ก็ตามปกตินะครับเวลาแชมเปี้ยนใหม่มาเนี่ยทาง Riot เขาก็จะมีโพสต์ที่พูดถึง insight เบื้องหลังการออกแบบแชมเปี้ยนตัวนั้นๆออกมานั่นเอง สำหรับตัวผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าข้อมูลเบื้องหลังเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ดังนั้นก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพบกับวิดีโอต้นกำเนิด YONE ก่อนที่จะไปพูดถึงเบื้องหลังการออกแบบเนี่ยเราก็มาพูดถึงสกิลกันหน่อยดีกว่า โดยสกิลของ YONE ก็จะมีดังนี้ สกิลแรกก็คือฉึบฉับ สกิล2ฉึกฉึก สกิล3วาบ สกิล4แยกล่าง ส่วนสกิล ulti ก็คือ ก็แค่นั้นนะครับ ง่ายๆ เป็นแชมเปี้ยนที่ simple มาก ก่อนที่จะเข้าไปถึงบทความเนี่ย Riot ก็ถามเราก่อนเลยว่า ระหว่างไคซะ เซนนาและ YONE แชมเปี้ยน 3 ตัวนี้มีอะไรที่เหมือนกัน คำตอบที่ถูกต้องเลยก็คือแชมเปี้ยนทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยเคยโผล่มาในเนื้อเรื่องแล้วนั่นเอง ไคซะก็เป็นลูกสาวคาซาดีน ส่วนเซนนาก็เป็นภรรยาของลูเซียน และสุดท้ายก็เป็น YONE ซึ่งเป็นพี่ชายของแชมเปี้ยนสุด popular ขั้นเทพที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ไทย ยาสุโอะ ก่อนที่จะมาถึงแชมเปี้ยน YONE เนี่ยแชมเปี้ยน 2 ตัวที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้ ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก ดังนั้นเขาก็เริ่มมีการที่จะนำคนที่เคยถูกพูดถึงในเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยให้มาเป็นแชมเปี้ยนจริงๆในเกม สำหรับผมเนี่ยก็หวังว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะเหมือนพวก comic ซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้ที่เวลาตายแล้วก็ไม่ตายจริงนะฮะ จะกลับมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ คือมันก็สนุกดีแหละที่ได้เห็นตัวละครที่มีอยู่ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้เนี่ยได้มาเป็นแชมเปี้ยนจริงๆ แต่ถ้าเกิดทุกคนที่ตายเนี่ยกลับมาได้เหมือนกับไม่มีปัญหาอะไรมันก็ไม่จริงจังอะเหมือนกับว่าเออตายตายแล้วเดี๋ยวก็กลับมาอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะฮะ อีกเป้าหมายหนึ่งของการพัฒนา YONE ขึ้นมา ก็เพื่อแก้ปัญหาอย่างหนึ่งของยาสุโอะซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก นั่นก็คือยาสุโอะนั้นเป็นแชมเปี้ยนที่ popular เกินไป ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องดีที่ทำแชมเปี้ยนมาตัวหนึ่งเนี่ยทาง community จะรักมากๆ แบบว่าออก skin มากี่ skin ก็ขายดี แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกัน เพราะว่าทำให้ความหลากหลายของแชมเปี้ยนในเกมเนี่ยมันลดน้อยลง เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้สึกบ้างแหละว่าเออเจอยาสุโอะอีกแล้วเหรอ คือแบบว่าไม่เจอ top lane ก็ไป mid lane ถ้าไม่ได้ไป 2 เลนนี้ไป jungle ก็ได้ แล้วถ้าเกิดโดนแย่งอีก โอ้โห ไม่มีปัญหาคนเล่นยาสุโอะเนี่ย เล่นเป็นทุก position ครับ ไม่ว่าจะเป็น support carry ยาสุโอะเนี่ยไปได้หมดเลยฮะ ซึ่งในเกมที่มันมีแชมเปี้ยนเกือบ130-40 ตัวเนี่ย ถ้าคนมันเล่นอยู่แค่ไม่กี่ตัวเนี่ย มันก็แบบว่าจะมีแชมเปี้ยนเป็นร้อยๆตัวทำไมนะฮะ ดังนั้นเขาก็เลยจะออกแบบแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งที่จะมาเป็นยาสุโอะ 2.0 เพื่อมาช่วยโค่นบัลลังก์ยาสุโอะเนี่ยให้มัน popular น้อยลงหน่อย และเพิ่มความหลากหลายของแชมเปี้ยนมากขึ้น แผนการในตอนแรกเลยคือเขาเนี่ยจะสร้างโยเนะให้เป็นเหมือนกับ Echo Fighter ของยาสุโอะ สำหรับ term Echo Fighter เนี่ยมันมาจากเกม Smash Brothers นะฮะ คือเทอมนี้เนี่ยน่าจะใช้กันมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งได้ยินตอนที่ดูตัวอย่างของ Smash Brothers ก็คือมันจะเป็นตัวละครที่มี move set คล้ายๆกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันเล็กน้อยเหมือนกับว่าเป็นคนละสายกัน ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกในแบบที่ชอบได้ ดังนั้นเนี่ยโยเนะก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน คือมี skill คล้ายๆกัน แต่ยาสุโอะเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งสมอง ส่วนโยเนะก็อาจจะเป็นมะเร็งลำไส้แบ่งๆกันไปอะไรนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแผนการนี้ก็ถูกล้มไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถสร้างแชมเปี้ยนที่จะสามารถเป็นยาสุโอะมากกว่ายาสุโอะได้ นอกจากนั้นแล้วตอนแรกเนี่ยยังมีการคิดกันอีกว่าจะเอาโยเนะจากเกม Legend of Runeterra หรือว่าเกมการ์ดของ LOL นะฮะ ก็จะมีการ์ดของโยเนะอยู่แล้ว ตอนแรกก็วางแผนเลยว่าจะเอาดีไซน์นี้แหละเข้ามาในเกม แต่เพราะลักษณะโดยรวมเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับตัวของยาสุโอะมาก ก็พวกเขามาจากสำนักเดียวกันนะฮะ ชุดจะเหมือนกันก็ไม่แปลก มันจะทำให้ความชัดเจนในเกมเนี่ยน้อยลงไป สมมุติถ้าเราไปเจอโยเนะในเกมที่หน้าตาแบบนี้เนี่ย เราอาจจะเผลอคิดว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน skin ของยาสุโอะก็เป็นได้ ดังนั้นทางทีมงานก็รู้เลยว่าเขาจะต้องทำให้โยเนะเป็นตัวของโยเนะเอง โดยไม่มีความคล้ายคลึงกับยาสุโอะ ตามเนื้อเรื่องเนี่ยโยเนะก็ตายไปแล้วนะฮะ ดังนั้นดีไซน์ใหม่เนี่ยก็ต้องออกแบบให้ดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่กลับมาจากความตายนั่นเอง ก็คือมีแผลได้รับบาดเจ็บมีผ้าพันแผล ดูหน้าตาแล้วสู้ๆผอมๆหน่อย ให้เหมือนกับซอมบี้นิดนึง แต่ก็ยังดูเท่อยู่ สำหรับเนื้อเรื่องของ L เนี่ยได้มีการเพิ่มปีศาจสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมีการ tease ตั้งแต่ตอนที่ Rework Fiddlestick ออกมาแล้วนั่นเอง ซึ่งเป็นแผนภาพเหมือนกับว่าลำดับชนชั้นของปีศาจวิญญาณชั่วร้ายนะครับ ซึ่งไอ้วิญญาณแบบใหม่เนี่ยคืออาซาคนะ ซึ่งเป็นญาติกับพวกเอเวอร์ลินกับไทม์เคนช์นั่นแหละฮะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นที่แบบว่ากระจอกกว่านั่นเองไม่ได้เก่งเท่าหรือมีอำนาจเท่า พวกที่มีอำนาจสูงๆเนี่ยก็จะเป็นพวก Primal นะครับ แบบว่าเป็นปีศาจตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลย ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Fiddlestick ซึ่งเป็นปีศาจแห่งความกลัวนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดเยอะที่สุดเลยเนี่ย เพราะว่าเป็นคำถามที่ผมได้รับเข้ามาบ่อยมาก ตั้งแต่ที่โยเนะออกมา ก็คือโยเนะนั้นเป็นดาคินหรือว่าครึ่งดาคิน ดาคินไม่ได้เกิดจากวิญญาณหรือว่าปีศาจชั่วร้าย แต่ว่าเป็นเหล่า The Ascended หรือพวกคนที่ได้รับพลังจากซันดิส ยกตัวอย่างเช่น นาซัส อาเซีย เรเนกตอน นะครับ แต่ว่าเป็นพวกที่เหมือนกับว่าจิตใจเนี่ยบิดเบี้ยวจนร่างกายก็บิดเบี้ยวไปด้วย และสุดท้ายก็กลายเป็นดาคินในที่สุด ซึ่งประวัติของดาคินเนี่ยก็พี่แม็กเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปหาดูแล้วกัน สำหรับเนื้อเรื่องของโยเนะเนี่ยก็ต่อจากเนื้อเรื่องของยาสุโอะเลย หลังจากที่ทั้งสองต้องต่อสู้กันเพราะว่าสถานการณ์บังคับ แล้วโยเนะก็ได้พ่ายแพ้ให้กับยาสุโอะเพราะว่ายาสุโอะเนี่ยเป็นนักดาบวิชาดาบลมที่เทพที่สุดในไอโอเนียนั่นเองนะครับ สิ่งที่เขาไม่รู้เลยก็คือในช่วงที่เขากำลังตามล่าน้องชายเนี่ยมันก็ทำให้จิตใจของเขาแบบหม่นหมองนะครับเป็นอารมณ์ลบออกมา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดสิ่งที่เรียกว่าอาซาคนะนั่นเอง อาซาคนะนั้นเป็นปีศาจที่ได้พลังจากอารมณ์ด้านลบของมนุษย์ ดังนั้นพวกมันก็จะพยายามบ่มเพาะอารมณ์เหล่านี้ในตัวของเหยื่อ เพื่อที่มันจะได้กัดกินแล้วก็มีพลังมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็มีอาซาคานะอยู่ตัวหนึ่งที่ตามโยเนะเนี่ยมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะได้เข้าไปกินพลังด้านลบของโยเนะเนี่ยโยเนะก็ดันมาตายซะก่อน ซึ่งอาซาคานะนี่ก็ไม่ยอมง่ายๆ ก็เลยตามโยเนะเข้าไปในโลกของ Spirit Realm หรือว่าโลกของวิญญาณด้วยนั่นเอง แต่สุดท้ายเนี่ยโยเนะก็สามารถเอาชนะอาซาคานะตัวนั้นได้ โดยการแย่งดาบของมันมา แต่แล้วในช่วง moment สุดท้ายนั่นเองอาซาคานะตัวนั้นก็เหมือนกับเข้ามาสิงสู่อยู่ในร่างของโยเนะ และเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาอีกทีเนี่ยเขาก็พบว่าเขากลับมาที่โลกของคนเป็นแล้ว ส่วนอาซาคานะตัวที่ว่าก็เกาะอยู่บนหน้าในรูปแบบหน้ากาก ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่สามารถถอดมันออกได้ ดังนั้นเขาจึงเริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าอาซาคานะนั่นเอง และระหว่างทางเนี่ยเขาก็ได้ต่อสู้กับเหล่าอาซาคานะมากมาย จนได้ค้นพบว่าวิธีที่จะผนึกพวกมันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้ชื่อจริงของพวกมันซะก่อน ซึ่งเมื่อรู้ชื่อจริงแล้วจะสามารถผนึกเหล่าอาซาคานะเหล่านี้ให้อยู่ในรูปแบบของหน้ากากได้ ดังนั้นเขาก็จะเดินทางต่อไปเพื่อหาชื่อที่แท้จริงของอาซาคานะที่เกาะอยู่บนหน้าของเขานั่นเอง และตลอดการเดินทางเนี่ยเขาก็ได้เห็นผลกระทบแล้วก็ความเสียหายที่อาซาคานะสามารถสร้างได้ จนทำให้ความแค้นที่เขามีกับน้องชายของเขาเนี่ยตอนนี้มันเหมือนเป็นเรื่องเล็กไปเลย นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมโยเนะเนี่ยถึงให้อภัยน้องชายได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยความแค้นระหว่างคนสองคนเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่เล็กไปเลย เมื่อเทียบกับภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น จากการปล่อยให้เหล่าอาซาคานะนี้เนี่ยลอยนวลได้สำหรับ skill ในเกมก็จะ base จากดาบทั้งสองข้างของโยเนะ ดาบธรรมดาเนี่ยวิชาก็จะเหมือนกับของสำนักเดียวกับยาสุโอะนะฮะ แต่ว่าดาบของอาซาคานะเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นความรู้สึกเวลาที่ใช้ skill แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกันมากสำหรับดาบทั้งสองอัน และหลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาโยเนะก็สามารถเดินทางระหว่างโลกของ Spirit Realm แล้วก็โลกของคนเป็นได้ ก็เป็นหนึ่งใน skill ที่เหมือนกับแยกร่างของเขานั่นเอง หลังจากที่ทางทีมงานพยายามที่จะทำให้เป็นยาสุโอะ 2.0 แล้วไม่สำเร็จเนี่ยเขาก็เลยจะทำแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งที่มี skill เหมือนกับว่ามาช่วยเสริมให้กับยาสุโอะซะเลย ก็คือทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยสามารถ skill wombo combo กันแล้วก็ออกมาเท่มากๆนั่นเอง ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าช่วงนี้คุณก็อาจจะเห็นโยเนะกับยาสุโอะที่ bot lane บ่อยขึ้น สำหรับวิดีโอก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนตัวของโยเนะเนี่ยคือผมว่ามันก็เท่แหละ แต่สำหรับผมแล้วไม่ได้เป็นคนที่รู้สึกว่าถูกใจกับสไตล์ character ที่เป็นสายซามูไรสักเท่าไหร่นะ ผมจะชอบพวกที่เป็นอัศวินที่ใส่เกราะเยอะๆ ถือโล่อะไรประมาณนี้ ดังนั้นผมก็จะชอบพวกบลอมหรือไม่ก็กาเลนซะมากกว่านะครับ แต่ว่า skin โยเนะอันนี้เนี่ยสวยจริงๆนะฮะ ผมเกือบจะซื้อมาเล่นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนละกันรอให้ช่วง hype มันหมดไปก่อน ผมจะได้เข้าไปเล่นง่ายๆ ไม่ต้องไปแย่งกับใคร สำหรับรูปใน Splash Art ของ skin นี้เนี่ยมันก็เป็นการสื่อถึงจักรวาลคู่ขนานที่โยเนะเนี่ยไม่ได้ตกไปสู่อารมณ์ด้านลบ เขาเนี่ยสามารถปล่อยวางความแค้นที่มีให้กับน้องชายของเขาได้ ดังนั้นในรูป Splash Art เนี่ยด้านหลังเราก็เห็นเขาฟันรูปปั้นที่เป็นการแสดงเหตุการณ์ตอนที่เขาเนี่ยสู้กับน้องชายของเขานั่นเอง ตอนแรกเนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในปีนี้นะครับผมก็นึกว่า Riot เนี่ยอาจจะอัปเดตหรือว่าทำงานช้าลงหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะไปหมดเลย ที่ไหนได้นะแบบออกแชมเปี้ยนมันรัวมากๆเลยนะครับผมทำเนื้อเรื่อง story ของลิเลียเสร็จเนี่ยโยเนะออกมาแล้วนะครับคือโยเนะเนี่ยออกมาก่อนที่ story ลิเลียจะเสร็จอีกนะฮะแล้วยังไม่ทันไรเนี่ยก็เหมือนจะมีข้อมูลของแชมเปี้ยนตัวใหม่หลุดออกมาอีกแล้วนะฮะผมยังไม่ได้เริ่มทำ story ของโยเนะเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่าอาจจะข้ามไปทำของตัวใหม่เลยเพราะว่าเนื้อเรื่องของโยเนะเนี่ยมันมีแอนิเมชันออกมาเยอะมากๆเลยนะฮะของทาง Official อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะทำออกมาสู้เขาทำไมนะครับดังนั้นอาจจะขอข้าม story ของตัวนี้ไปเลยละกัน แต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวดูอีกทีก่อนละกันสำหรับวันนี้ผมชื่อพี่มิกแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ
ควรโซฟาที่แมว จะข่วนโซฟาทำไมแมวข่วนโซฟาทำไมไง ไป